สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องของพีทนะครับในวันนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปที่วัดไพรพัฒนานะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับหรือหลายๆคนรู้จักกันก็คือวัดหลวงปู่สวงนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับผมก็มายืนอยู่ที่ตลาดวัดไพรพัฒนานะครับกำลังที่จะเดินเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศวัดให้ทุกคนดูนะครับนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะครับทุกคน ซึ่งใครที่เดินทางมาที่นี่นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการจอดรถนะครับมีที่จอดรถมากมายเลยครับทุกคนแล้วก็ส่วนด้านในนะครับก็จะมีร้านอาหารนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้รับประทานอาหารมาก็สามารถที่จะมารับประทานอาหารที่นี่ได้ครับนี้นะครับที่จะเข้าไปหลวงปู่สวงนะครับถ้าใครที่ไม่สะดวกที่จะเดินเข้าไปนะครับก็สามารถนั่งรถคันนี้ขึ้นไปได้นะครับซึ่งรถก็จะออกบ่อยครั้งนะครับทุกคน คือบรรยากาศตลาดนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินเข้าไปข้างในดูนะครับว่ามีอะไรที่ มีของกินบ้าง เดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ครับข้างในนะครับก็จะมีพวกอาหารตามสั่งนะครับถ้าใครที่มาที่นี่ก็สามารถที่จะมากินได้นะครับ อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับข้าวหน้าเป็ดข้าวมันไก่นะครับส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นอาหารตามสั่งครับส้มตำนะครับก็มีนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศข้างในนะครับทุกคน นี้ก็จะเป็นบรรยากาศขายเสื้อผ้านะครับถ้าใครที่สนใจก็สามารถที่จะมาซื้อเป็นของฝากได้ครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่วัดไพรพัฒนากันนะครับทุกคน นี่ก็คือรถขึ้นฟรีนะครับถ้าใครที่ไม่สะดวกเดินนะครับก็สามารถที่จะขึ้นรถคันนี้ได้ครับ การหน้าวัดนะครับทุกคนก็มีของฝากแล้วก็มีเสื้อผ้าขายนะครับ
ต้องการเลื่อยก็มีนะครับเรื่อยๆใหม่ก็มีเรื่อยขึ้นก็มีครับคนใดช่วยพอครับดวงน้อยๆ
แต่ว่าตอนนี้ผมเดินมาถึงประตูหน้าวัดแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ ประตูหน้าวัดสวยงามมากเลยครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ มีไก่สองตัวสวยงามมากเลยครับทุกคน บรรยากาศวัดนะครับค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะครับวันนี้คนค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปที่จุดสำคัญของวัดกันนะครับซึ่งจุดนี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ พอเราเดินเข้ามานะครับเราก็จะเห็นไก่สองตัวนะครับตัวใหญ่มากเลยครับตรงนี้ก็สวยงามมากเลยครับทุกคน พอเราเดินมาเรื่อยนะครับจุดนี้สวยงามมากเลยครับทุกคน ซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับทุกคนซึ่งข้างในนะครับก็จะมีสรีระนะครับของหลวงปู่สวงอยู่ข้างในนะครับซึ่งให้ทุกคนกราบไหว้นะครับ แต่ผมไม่ทราบนะครับว่าตอนนี้เขาให้เข้าไปได้หรือยัง เดี๋ยวเราจะเดินชมบรรยากาศภายนอกวัดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะครับทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศภายนอกวัดนะครับ บรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับทุกคน สวยงามมากเลยครับทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศภายนอกวัดนะครับ ทุกคนสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินดูนะครับ เดินดูภายนอกกันนะครับ ทุกคน สวยงามมากเลยครับ แม่สวัสดีครับ สวยงามมากเลยครับทุกคน ทางขึ้นนะครับจะมีอยู่สี่ฝั่งนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาเปิดกันส่วนใหญ่จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ คือฝั่งทางทิศตะวันออกแล้วก็ฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับทุกคน สวยงามมากเลยครับทุกคน กันนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันครับ
ទៅពេលមួយអានេះដាក់ដាក់ដាក់ផែពីពេទ្យ ពេទ្យឲ្យទៅពាក្យចូលហូប
เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าชมบรรยากาศด้านในกันนะครับทุกคน นี่ก็คือประตูทางเข้านะครับ วันนี้คนค่อนข้างที่จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ก็ พอเราขึ้นมาชั้นสองแล้วนะครับ บรรยากาศค่อนข้างที่ที่จะดีมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศที่อยู่ข้างล่างให้ทุกคนดูนะครับ บรรยากาศที่อยู่ข้างล่างครับ แล้วก็จุดนั้นนะครับ คือจุดที่เราเดินมาเริ่มแรกนะครับ ทุกคน เป็นจุดเริ่มแรกที่เราถ่ายรูปตรงนี้กันนะครับ ทุกคน ชั้นสองนะครับ ที่เราเดินผ่านเข้าไปเมื่อกี้ครับ หลังจากที่เราไหว้หลวงปู่สวงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนเดินไปชมจุดใหม่กันนะครับ ทุกคนบริเวณวัดกันครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมไปจุดใหม่กันนะครับ จุดบริเวณวัดกันนะครับ ทุกคน บรรยากาศค่อนข้างที่จะไม่ร้อนแล้วนะครับ ทุกคน วันนี้คนค่อนข้างที่จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนตรงหน้าผมนะครับที่ผมเดินมานะครับ จะเป็นอ่างน้ำตกเทวดาศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศโดยรอบไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ แต่ว่าถามว่าผมเคยมาวัดนี้ไหม ผมเคยมาวัดนี้ประมาณ สองสาม ครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้มาถ่ายคลิป วันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยได้มาถ่ายคลิปที่นี่นะครับ แล้วก็ผ่านมาแถวนี้พอดี วัดมีตู้อบฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ส่วนนี้คนก็จะมาทำบุญแล้วก็ไหว้พระกันนะครับ ซึ่งทางบริเวณวัดนะครับ จากที่เราเดินสำรวจดูนะครับ ทุกคนก็คือจะมีการตกแต่งสวนอย่างสวยงามเลยครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำตกนะครับ จะเป็นบ่อน้ำตกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นป่าป่าหินงามนะครับ ป่าหินงาม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสวยงามมากเลยครับ ที่ผมยืนอยู่นะครับ ก็จะเป็นตรงที่เราจะเดินไปที่ห้องน้ำกันนะครับ ทุกคน ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีการจัดสวนอย่างสวยงามเลยครับ นี่คือบริเวณโดยรอบนะครับ ทุกคน ซึ่งก็จะมีน้ำตกอย่างสวยงามครับ มีน้ำพุด้วยครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลานน้ำตกเหมือนกันครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือรอบบริเวณวัดนะครับ ทุกคน ซึ่งทุกส่วนของวัดมีความสวยงามมากๆเลยครับ นี่ก็คือจุดรอบบริเวณวัดนะครับ ทุกคน บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ แล้วก็ร่มรื่นมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินชมจุดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งวัดไพรพัฒนานะครับ วัดหลวงปู่สวงนะครับ ห่างจากตัวเมืองพอสมควรนะครับ ถ้าหากใครที่สนใจที่จะมาก็คือ ผมแนะนำรถส่วนตัวมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรถโดยสารก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ เจ้าภาพไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะมาร่วมทำบุญได้นะครับ เพื่อไถ่ชีวิตโคแล้วก็กระบือ เดี๋ยวเราจะเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน ถ้าหากใครสนใจนะครับ ที่จะมากราบไหว้หลวงปู่สวงนะครับ ก็สามารถที่จะมาได้นะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับอยู่ที่อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ซึ่งวัดได้จัด อย่างสวยงามเลยครับทุกคน เราก็ที่จะสามารถที่จะมานั่งเล่นได้นะครับ แล้วก็มาถ่ายรูปได้ บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน มีกระต่ายน้อยด้วยครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นปลานะครับ มากเลยครับ แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะร่มรื่นมากเลยครับทุกคน จุดนี้เป็นจุดที่สวยงามมากเลยครับ บริเวณวัดนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นวัดหลวงปู่สวงนะครับ แต่ว่าส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสวนที่ให้เราสามารถที่จะนั่งเล่นแล้วก็ถ่ายรูปได้ครับ ซึ่งปลาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินชมจุดต่อไปนะครับ ปลาเยอะมากเลยครับทุกคน สวยงามมากเลยครับ ปลาเยอะมากเลยครับทุกคน สวยงามมากเลยครับ สวยงามมากเลยครับ ตรงนี้นะครับทางวัดก็จะมีการจัดซุ้มนะครับ ให้เราถ่ายรูปด้วยนะครับ ทุกคน ใครที่จะมาวัดนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ว่าจะไม่มีที่ถ่ายรูปนะครับ มีที่ถ่ายรูปแล้วก็มีที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยครับ เดี๋ยวจะเดินไปเอากระเป๋ากันนะทุกคน เพราะว่าช่วงที่ผมเดินมาตอนแรกนะครับ ผมวางกระเป๋าไว้ตรงที่เต็นท์นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปเอากระเป๋ากันนะครับ ทุกคน แล้วเราก็จะเดินชมต่อๆไปเรื่อยครับ จริงๆวัดนี้สวยงามมากเลยครับ อยากให้ทุกคนได้มาชมกับตาตัวเองนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหน คนจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยจะรู้จักกันดีนะครับ ก็คือวัดหลวงปู่สวง คนเริ่มทยอยมากันเยอะเลยนะครับ ทุกคน ตอนนี้นะครับเหมือนฝนกำลังจะตกนะครับ ผมขอตัวเดินทางกลับไปทางที่รถก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศรอบบริเวณวัดนะครับ ซึ่งมีการจัดสวนอย่างสวยงามครับ แล้วก็มีน้ำตกด้วย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับน้ำตกกันนะครับ ทุกคน จุดนี้เป็นจุดที่สวยงามมากเลยครับ ซึ่งอยู่ใกล้กับวัดนะครับ ทุกคน บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะครับฝนกำลังรินนะครับ ฝนกำลังจะตกนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมก็จะหาที่หลบฝนก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่รถกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้บริการของทางวัดนะครับซึ่งรถบริการทางวัดจะขึ้นฟรีนะครับก็จะเป็นรอบๆนะครับซึ่งวิ่งบ่อยอยู่ครับทุกคนถ้าหากใครที่สนใจที่จะมาวัดนี้นะครับแล้วก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะครับก็สามารถที่จะนั่งรถได้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปรอตรงรถกันนะครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นบริเวณวัดนะครับมีของจำหน่ายด้วยนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่นั่งรอรถกันนะครับทุกคน นี้ฝนกำลังจะตกนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะไปที่รถกันได้หรือเปล่า ครับทุกคนรถคันนี้สามารถขึ้นฟรีได้นะครับ เดี๋ยวรถคันนี้กันนะครับทุกคน ชมบรรยากาศ บริเวณวัดกันนะครับ ผมนั่งหลังสุดเลยนะครับ ฝนตกแรงมากเลยครับทุกคน คือบรรยากาศข้างในนะครับทุกคนใครที่สนใจที่จะมารับประทานอาหารก็สามารถที่จะมารับประทานที่นี่ได้ครับ แต่ตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยครับทุกคน แรงมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกลับไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะหาอะไรกินแถวนี้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวจะไปหาก๋วยเตี๋ยวกินแถวนี้ก่อนนะครับ เตี๋ยวกินกันนะครับทุกคน เดี๋ยวสักครู่นะครับ สี่สิบบาท ได้แล้วนะครับทุกคนก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวก่อนนะครับทุกคน จานละสี่สิบบาทครับ
บายมี บายคืออะไร ไหนไหนคะลองชี้ดูนะคะ
ลูกชิ้นครับทุกคน เดี๋ยวขอตัวกินสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยนะครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ฝนยังไม่หยุดตกเลยครับทุกคน